สวัสดีครับวันนี้ผู้ช่อง Oxza 99 ครับวันนี้ผมก็จะมาทำเทียนหอมนะครับเทียนหอมนะครับเทียนอโรมานั่นแหละนะครับก็อุปกรณ์จะเป็นยังไง
อุปกรณ์อะไรบ้างอ๊อกซ่าจะทำ
ไปรับชมกันเลยอุปกรณ์นั่นก็คือ เทียนนะครับนั่นก็คือเทียนเขาจะเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับให้เรามาต้มนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พาราฟินแว็ก
พาราฟินแว็กนะครับเป็นเทียนนะ
แล้วก็อันนี้คืออันนี้ตัวหลักๆที่ทำเป็นสารเหลวที่ให้เทียน อันนี้เป็นเกี่ยวกับ อะไรไมโครแว็กก็คือเป็นอะไร
ใช่ครับไมโครแว็กเป็น
เป็นเหมือนน้ำมัน
อะไรนะ ใช่ครับเหมือนน้ำมัน
เป็นเหมือนน้ำมันที่ได้จากพืชธรรมชาติ แล้วอันนี้ล่ะ
ใช่ อันนี้ก็น่าจะเป็น
PE wax
PE แว็กนั่นก็คือเป็น
ทำให้
สารให้ ตัวเทียนเนี่ยที่เราต้มไปเนี่ยให้นานขึ้นครับให้ใช้งานให้จุดไฟนานขึ้น
เหลว ถูกต้องครับแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
แล้วก็เป็น
น้ำหอม
ใช่ครับน้ำหอมกลิ่นอโรมานะครับ
แล้วก็สี
ใช่ครับสี
โอเค
แล้วก็นี่ก็จะเป็นแก้วนะครับแก้วเพื่อนๆเนี่ยตามใจชอบเพื่อนๆจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับไปหาซื้อตามร้าน ขายชั้นนำใจทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็
โอเค
จะเป็น จำนวนเทียนครับ จำนวนก็เรียกว่าจำนวนเทียนไอเตาแก๊สเนี่ยไม่ต้องซื้อมาแบบผมก็ได้ครับเอาเป็นเตาแก๊สบ้านอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้ผมเอามานี่เฉยๆครับ
อ่ะอ่านเลย
ผมก็เลยต้องเอาแบบพกพาสะดวกนะครับ
เราต้องมีผู้ใหญ่
จะครับผู้ใหญ่
ในการดูแลด้วย อ่ะ ติดเลยครับ
ติดเลยนะ ติดเลยโอเค นี่ครับลอง
นี่
ดูเลยครับ
เอาผ่อนหน่อยครับ
พอแล้วพอแล้ว มันมีจะดับเนี่ยแหละ ใส่อีกใส่อีก
นี่เราก็จะต้มนะ ใส่ทั้งหมด เริ่มร้อน
ตอนโอ้โหมันเหนียว
ผสมลงไป
อ้าวเป็นน้ำเลย ขนาดไม่ได้ใส่น้ำนะเนี่ย
เราจะปิดแก๊ส
หาซื้อได้ที่ไหนอะแม่เนี่ย โอ้
ใน Lazada ก็มี
ใช่ครับในลาซาด้าหรือ
เยอะแยะ
บ้านใคร ขายกันก็น่าไปซื้อได้นะครับใส่เป็นพวกกลิ่นอโรมานะครับเดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับ ใส่ทีหลังนะและอันนี้ไปซื้ออยู่ที่ Lazada เหรอ
อือฮึ
ใช่ครับ
<laughs> เออ สุดยอดเลยนะ
เป็นเทคนิคใหม่นะครับ
มันเหี่ยนะ oxza เอาเทใส่ให้มันหมดเลยครับ
เรียบร้อย
คนครับ มันแตกตัวหรือยัง เออละลายแล้ว นี่
นิดนึง
คน
อุ้ยเฮ้ยมันทำไมเป็นเจ๋งยังอ่ะแม่
คนเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยผมไม่รู้มันเป็นผงสารอะไรแม่
โอ้ สีเขียวครับ ใช้ได้เยอะเลยอ่ะ oxza
คุณคือผงสารอะไรแม่มันทำไมหยดไปแล้ว
ไอ้มันเป็นสี
กุหลาบมันโอ้โหได้กลิ่นเลยดมอยู่แม่
อือฮึ อือฮึ อืม
ยังไม่เปิดเลยหอมซะแล้ว
อันนี้กูละอย่าไม่เรียกอย่าใส่เยอะนะ
เดี๋ยว เอาซ้อนมาตวงก่อน เปิดยังไงล่ะนี่
อ่ะหยดหยดหยด มาหยด
เลยไม่ต้องช้อนมาตวงแล้ว
อือฮะ
มันมีที่กัน
หยดจึ๊ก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 
ไม่ออก
ออกหรือยัง ใส่อีกใส่อีกใส่อีกนี้ออกก่อนได้ไหม
สำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับผมได้นะครับผมจะทำไปให้นะครับอยากได้กี่อันนะ
อืม
อันละ
หนูขายเทียนด้วย
ใช่ครับขายเทียนด้วย
โอ้โหทำธุรกิจทุกอย่างเลย
นะครับอันละ54 45
อือฮึ
25อย่างนี้ไปนะครับ
oxza ก็เอาอันนี้ลง โอเคได้ที่แล้ว เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มจะแข็งตัวแล้วน่ะเห็นไหมโดนอากาศ
9 บาทเองนะครับซื้อไหมครับ
อืม อือฮึ
ขายเทียนละ19 บาทมีเพจผมด้วยนะชื่อเพจอะไรนะแม่
oxza
เพจ oxza นะครับก็
เนี่ยไว้จุดตอนกลางวันได้ เดี๋ยวเราจะจุดให้ดูด้วยใช่ไหม oxza
ใช่ครับ
อืม พอไหม
แก้วเนี่ยแม่มีสั่งมาที่ไหนนะ
แม่ซื้อตามร้าน20
ว้าว
บาท แม่ซื้อตามร้าน20 บาท
ว้าว 7 แก้วเหรอ โอ้
อืม
ถ้าวันไหนว่างๆนะไปซื้ออีกนะ เราจะทำขายนะ
ค่ะ โอ้โหครับครับครับ
โอเคไหมโอเคไหมแม่
ครับ
แล้วเราจะทำขายให้แฟนคลับนะครับ
อืมแข็งตัวแล้วเนี่ยเห็นไหมoxza ก็ใส่เท่าๆกัน อืม มันก็จะมีแบบครบชุดมาให้เลยละครับ
พอไหมเนี่ย
นี่ก็เริ่มแข็งตัวแล้วเนี่ยอันแรก
จำนวน
ชนวน
ครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างนะพาไปซื้อได้นะแม่
ครับ
พาซื้อไอ้กล่องแก้วเนี่ยผมจะทำขาย
อือฮึ อือฮึ
ลงเพจ oxza เลย
อือฮึ นี่
นะครับ
โอ้โห เก่งมากเลย
เฮ้ย ลายพูด
โอ้โห แห้งแล้วนะคะ บอกซ่า
ครับ
ไหนแม่ลองสัมผัสดิ โอ้ แห้งแล้ว แห้งแล้ว มา oxza จะทำอะไรทีนี้ จุดอโรมาใช่ไหมทีนี้
ใช่ครับ จุดอโรมา
อือฮึ
อโรมานะครับ แล้วก็มีถาดนะครับ เป็นถาดนี่สั่งมา
ซื้อเท่าไหร่อันนี้69 บาท
ใช่ครับสั่งมาลาซาด้าผมหาให้แม่นั้นเนี่ย
อืม
นี่พอดีพอเรา
สวยจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยไฟแช็ก
สวยสวยสวย นี่นี่ สวยมาก เอามาแม่จุดเองเขาให้ เดี๋ยว
ไม่ติด
ว้าว สวยมาก สวยมาก oxza จุดเพื่อความผ่อนคลายนั่นเองนะครับ จุดช่วงเวลาไหนครับ อาบน้ำ
นะครับช่วงเวลาอาบน้ำหรือเราเนี่ย หรือเรานะครับจะจ้องจุดเขาเรียกว่าจุดอะไรนะ
ผ่อนคลาย
จุดผ่อนคลายหรือจุดตอนเวลาไฟดับก็ได้ครับ
เปิด อืม
จุดเวลาไฟดับหรือจุดผ่อนคลายครับจุดเวลาไฟดับแล้วเราจะผ่อนคลายด้วยครับ
อือฮึ
จุดตอนบ้านเรา ไฟดับนะครับ
ใช่ เพราะว่าต่างจังหวัดไฟดับบ่อยโอเค เนี่ยก็เสร็จแล้วทำง่ายๆ เด็กๆก็สามารถทำเล่นได้ใช่ไหมครับ
ครับทำเล่นได้
มีประโยชน์ด้วย โอเค
สำหรับนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย